สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆนะคะ ของชาวราศีมีน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองห้าหกหก กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยกดติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดือนแห่งโอกาสนาทีทองค่ะ เงินหล่นทับตัวนะคะ มีความเข้มแข็งบริบูรณ์พูนสุขดีค่ะ มีความมั่นคง มีความสมบูรณ์นะคะ ระวังจะรวยแบบไม่รู้ตัวนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันเลยค่ะ สำหรับชาวมีนเดือนกุมภาพันธ์นั้นค่ะ จะเป็นเดือนที่จะมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นและดีขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะชาวมีนในเดือนกุมภาพันธ์นั้น จะเป็นเดือนที่ดวงดีอย่างต่อเนื่องค่ะ มีความมั่นคง มีความสมบูรณ์ หยิบจับอะไร ทำอะไรก็ตามค่ะ ถ้าตั้งใจจะบรรลุสมประสงค์ทุกประการเลยนะคะ มีความบริบูรณ์ในชีวิตค่ะ จะพรั่งพรูไปด้วยราบทั้งเงินทองของมีค่าค่ะ สมปรารถนาด้วยนะคะ อีกทั้งมีมิตรภาพดีๆ มีเข้ามาแล้วล่ะค่ะ จะมีคนคอยผลักดันและเกื้อกูลนะคะลาภปากเองก็มีมากมายขึ้นมาด้วยนะคะ ระมัดระวังนะคะ ระวังจะรวยไม่รู้ตัวค่ะ และร่างกายจะสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ จนอ้วนท้วนไปเลยทีเดียวนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะ เอาละค่ะ ถึงแม้จะบอกว่าบางอย่าง บางครั้ง บางจังหวะอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาอยู่บ้างค่ะ ถือว่าสามารถที่จะแก้ไขไปได้อยู่นะคะ หรือเอาตัวรอดไปได้โดยที่ไม่ได้ยากเย็นมากนักหรอกค่ะแม้แต่เรื่องของศัตรูที่เคยคิดไม่ดี ที่เคยคิดร้ายกับชาวมีนนะคะ จะไม่สามารถทำอะไรคุณได้หรอกค่ะ นอกจากจะแพ้ภัยไปเองนะคะ หลายๆคนค่ะจะหันกลับมาเป็นมิตรซะด้วยซ้ำไปนะคะ เอาเป็นว่าโดยรวมค่ะ ถึงแม้อาจจะมีความกดดันกับเรื่องของภาระหน้าที่การงานอยู่บ้างนะคะ รวมไปถึงเรื่องของคนอื่นรวมอยู่ในนั้นด้วยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของวงศาคณาญาติหรือครอบครัว แต่กำลังใจเองก็ยังเข้มแข็งดีอยู่ค่ะ ยังมีกำลังใจยังมีความช่วยเหลือดีๆ หรือความอบอุ่นใจจากคนใกล้ตัวเข้ามาให้อยู่นะคะ มาดูภาพรวมกันนะคะ อาจจะเกิดความกดดันอยู่บ้างนั่นแหละค่ะ แต่อย่าได้กังวลใจนะคะ เพราะหลายๆอย่างหลายๆเหตุการณ์จะเป็นต้นเหตุนะคะ นำพาให้ชาวมีนนั้นค่ะ เกิดการพลิกผันและการเปลี่ยนแปลงไปในอีก หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าเลยนะคะ เอาละค่ะ ดวงชะตายังมีความเข้มแข็งดีค่ะ บริบูรณ์พูนสุขดีอยู่นะคะ แม้แต่โรคภัยไข้เจ็บจะหายเองค่ะ ขอให้สู้ ขอให้ทำไปนะคะ โอกาสอะไรนะคะ เข้ามาอย่าได้ปล่อยผ่านค่ะ อย่าบ่นว่าเหนื่อยเลยนะคะ หรือว่าขี้เกียจเลยในช่วงเดือนนี้ค่ะ เพราะโชคใหญ่ที่ชาวมีนสามารถที่จะบันดาลได้นั้นนะคะ กำลังเคลื่อนผ่านแล้วค่ะ มีเดือนนี้นาทีทองนะคะ จะต้องทำให้ได้ เอาให้ได้นะคะ เอาละค่ะ มาโฟกัสที่เรื่องของการงานนิดนึงนะคะ ถ้าจะเจาะลึกลงที่ภาระหน้าที่การงานแล้วค่ะ อาจจะยังเป็นช่วงจังหวะที่ยังมีภาระเยอะอยู่ค่ะ หรือต้องได้รับบทบาทดูแลรับผิดชอบหลายทางอยู่ แต่ด้วยความเข้มแข็งของชาวมีนเองนะคะ ยังถือว่าสามารถที่จะฝ่าฟันไปได้ค่ะ แม้แต่งานยากๆที่สามารถจะทำและให้ความสำเร็จได้เช่นกันค่ะถึงแม้อาจจะเหนื่อยอยู่บ้างก็ตามนะคะ ก็ยังคงเป็นช่วงโอกาสนาทีทองของชาวมีนนั่นล่ะค่ะ จะสามารถบันดาลโชคลาภให้กับตัวเองได้ด้วยสองมือของตัวเองนี่แหละค่ะ และความสามารถของตัวเองล้วนๆเลยนะคะ ช่วงต้นๆเดือนค่ะ ช่วงประมาณวันที่ หนึ่งถึงห้า นะคะ อาจจะยังเป็นจังหวะที่มีภาระกวนใจอยู่บ้างนะคะ อาจจะยังมีเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจ หรือไม่เป็นไปตามที่วางแผนเอาไว้มากนักนะคะ อาจจะยังคงมีปัญหา ยังคงมีความยุ่งยากวุ่นวายในเรื่องของการเจรจา หรืองานในลักษณะของเอกสารข้อมูลอะไรต่างๆก็ตามค่ะ แม้แต่ ให้ความคาดหวังกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง เยอะจนเกินไปค่ะ จะก่อเกิดให้เกิดความเครียดขึ้นมาได้เช่นกันนะคะแต่พอขยับเข้ามาช่วงประมาณวันที่ หกถึงสิบ นะคะ ช่วงนี้การงานการติดต่อจะเริ่มมีความราบรื่นมากขึ้นค่ะ เกื้อกูลซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะ การงานจะดีแล้วค่ะ แต่การเจรจาก็เด่นด้วยนะคะ จะโดดเด่นมากในการต่อรองค่ะ จะมีโชคจากการเจรจานะคะ หรือการติดต่อดีลงานอะไรก็ตามค่ะ แม้แต่การต่อสู้ในเชิงวิชาการ หรือการแข่งขันต่างๆ จะมีโอกาสที่จะชนะได้สูงมากค่ะ แต่งานที่เข้ามาในจังหวะนี้ค่ะ อาจจะเป็นงานในลักษณะที่ต้องทำแข่งกับเวลาอยู่สักนิดนึงนะคะ แต่จะได้ลาภจากหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาค่ะ หรือกับคนรักให้โชคด้วยนะคะ แต่อาจจะรวมไปถึงนะคะ จะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามาด้วยค่ะ ทำให้หัวใจมันพองโตในช่วงจังหวะนี้ด้วยนะคะ พอขยับเข้าช่วงประมาณวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด ค่ะ ช่วงนี้งานจะดีอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ จะมีช่องทางที่มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะแยะค่ะ หรือหยิบจับอะไรก็จะได้เงิน หรือทำอะไรก็จะเกิดผลกำไรนะคะ จนไม่รู้จะทำอะไรก่อนดีนั่นแหละค่ะ เวลาในแต่ละวันนี้นะคะ มันช่างน้อยเหลือเกินนะคะ อีกทั้งค่ะ ยังเป็นช่วงจังหวะที่ค่อนข้างจะสำคัญมากอยู่พอสมควรค่ะ จะเป็นช่วงจังหวะที่ปัญหาหลายๆอย่าง จะได้รับการแก้ไขแล้วล่ะค่ะ ใครที่เคยใส่ร้ายก็จะเสียหายไปเองค่ะ ใครที่เคยเจ็บไข้ได้ป่วย อยู่ก็จะหาหนทางรักษา หรือแม้แต่อาการก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ จะมีโชคจากการเดินทางไกลค่ะ หรือจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือโชคจากโลกออนไลน์ด้วยนะคะ รวมไปถึงช่องทางแปลกๆใหม่ๆด้วยค่ะ ในเรื่องของการหาเงินหาทองนะคะ ยิ่งพอขยับเข้ามาช่วงประมาณวันที่ สิบแปด เป็นต้นไปแล้วค่ะ ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ งานก็จะดีมีเข้ามาตลอดนะคะ แถมมีคน support ดีซะด้วยซ้ำไปนะคะ และความรักความสัมพันธ์นั้นนะคะ ถือว่าคึกคักเลยนะคะในช่วงนี้ เงินทองไหลเข้ามาตลอดเลยค่ะ บรรยากาศภายในนะคะ น่าจะเริ่มมีความสบายอกสบายใจมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ หรือทำงานมีความสุขมากขึ้นนะคะ พวกอุปสรรคปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่ะ จะเริ่มคลายตัวออกค่ะ เรื่องร้ายๆจะกลับกลายมาเป็นเรื่องดีๆค่ะ พวกภาระเก่าๆที่เคยทับถมนะคะ หรือที่เคยเป็นปัญหาอยู่ก็จะถูกสะสางออกไป เบาบางลงไปแล้วล่ะค่ะ แต่พอช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง นะคะ ขอให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ค่ะ ระมัดระวังเรื่องของคำพูดนะคะ ระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารให้ดีก็แล้วกันค่ะ รวมไปถึงเรื่องของเอกสารข้อมูลนะคะ อาจจะเกิดการผิดพลาดเอาได้ในช่วงจังหวะนี้ค่ะ หรือถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของผลประโยชน์เงินเงินทองทองหรืออะไรก็ตามค่ะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ งานดีมีเข้ามาตลอดทั้งเดือนเลยค่ะ แต่มีเรื่องอีกจุดหนึ่งที่อาจจะต้องใส่ใจอยู่บ้างค่ะ หรืออาจจะได้ยินข่าวที่ไม่ค่อยจะสู้ดีมากนักนะคะ จากคนทางไกล แต่ก็เป็นแค่ช่วงระยะสั้นๆเท่านั้นเองล่ะค่ะ อีกทั้งก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงอะไรมากนักนะคะ อาจจะแค่ทำให้เกิดความวิตกกังวลเพิ่มขึ้นมาให้กับชาวมีนเท่านั้นเองล่ะค่ะเรามาต่อกันที่การเงินกันเลยค่ะ ส่วนการเงินเดือนนี้ไม่ต้องพูดเยอะหรอกค่ะ เจ็บคอนะคะ ก็กินดี มีใช้คล่องมือตลอดนั่นแหละค่ะ ต่อให้ช่วงต้นๆเดือนไปจนถึงช่วงกลางๆเดือนนะคะ อาจจะยังมีภาระเยอะอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งของตัวเองหรือของสมาชิกภายในครอบครัวก็ตามค่ะ แต่แหล่งทำเงินทำทองนะคะ หรือแหล่งทำรายได้ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวคุณนะคะ ก็ยังสภาพคล่องดีอยู่ค่ะโดยเฉพาะรายได้นะคะจากงานพิเศษค่ะ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีเข้ามาดีมากด้วยนะคะ ทำงานทำงานจนตัวเป็นเกลียวนะคะ ซะขนาดนี้เงินไม่ต้องไปไหนละค่ะ เงินทับตัวเลยทีเดียวนะคะ นี่ถ้าไม่มีภาระที่อาจจะต้องแบกรับอยู่นะคะ แบ่งทางนั้นบ้าง แบ่งทางนี้บ้าง แต่ถ้าเป็นตัวคุณคนเดียวนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นเดือนที่อู้ฟู่มากๆเลยทีเดียวนะคะแต่นี่ก็ต้องได้แจกจ่ายค่ะ ได้มาเท่าไหร่ก็ต้องไปจ่ายช่วยเหลือเจือจูนนะคะ กับคนในบ้านในครอบครัวนะคะ หรือว่าทำบุญทำทานเป็นธรรมดาของชาวมีนนั่นแหละค่ะ ที่ชอบช่วยเหลือเป็นราศีแห่งโพธิสัตว์พ่อพระแม่พระนะคะ มาต่อกันที่ความรักกันเลยค่ะ ส่วนความรักนั้นที่ผ่านมาในเดือนมกราคมค่ะ ช่วงนั้นนะคะก็ถือว่าดีอยู่ค่ะ แต่ไปให้ค่าในเรื่องของการงานมากซะจนเกินไปนะคะ แต่พอเข้ามาเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ได้เจอความสดใสสดชื่นนะคะ ความมีเสน่ห์ในตัวของชาวมีนนั้นเยอะขึ้นแล้วล่ะค่ะ มีความสุขมากขึ้นแล้วมีความสมหวังมากขึ้นด้วยค่ะโดยเฉพาะคนที่มีคู่นะคะความรักถือว่าบริบูรณ์ดีค่ะช่วยเหลือกันทำมาหากินกันได้ดีค่ะได้แฟนดีก็เหมือนกับมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะสามารถฝากผีฝากไข้ได้ค่ะวางใจได้กับภาระหลายๆอย่างค่ะที่เราทำไม่ไหวค่ะหรือเรานะคะเอื้อมมือไปไม่ถึงนะคะส่วนคนโสดเองนั้นค่ะก็ไม่ได้น้อยหน้ากันเลยทีเดียวนะคะจะเจอคนดีมีฐานะที่มั่นคงค่ะสามารถคบหาแล้วก็ฝากฝีฝากไข้กันได้เลยทีเดียวค่ะและมีคนเข้ามาเปย์ค่ะมีคนค่อนข้างที่จะใจใหญ่ใจป่ามากนะคะมีเข้ามาด้วยนะคะอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยค่ะเพียงแต่คนมีคู่นั้นนะคะสักประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เป็นต้นไปค่ะยาวไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะคะให้คุยกันแบบเบาๆหน่อยนะคะขอให้ประคับประคองความสัมพันธ์กันสักนิดนึงค่ะในช่วงปลายเดือนนั่นแหละค่ะอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันค่ะโดยเฉพาะเรื่องของเงินเงินทองทองผลประโยชน์นะคะหรือเรื่องของบุคคลที่สามก็ตามค่ะจะเกิดความคิดที่ไม่ค่อยตรงกันมากนักนะคะขอให้คุยกันให้เข้าใจกันค่ะคนภายในครอบครัวก็พอนะคะคนของเราเอาไว้ก่อนนะคะหรือแม้แต่เรื่องของคนอื่นก็อย่าไปอยากเผือกนะคะอยากรู้มากนักนะคะเดี๋ยวตัวเองจะเดือดร้อนตามไปด้วยนะคะมาต่อกันที่สุขภาพกันเลยค่ะด้านสุขภาพของชาวมีนนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเก้าค่ะสุขภาพร่างกายนะคะไม่ค่อยสบายเล็กๆน้อยๆค่ะจากอากาศเปลี่ยนแปลงไปมานั่นแหละค่ะทำให้ไม่สบายอยู่บ้างนะคะกินยานะคะพักผ่อนให้เพียงพอก็จะดีขึ้นเองนะคะแต่พอเข้าวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม นะคะคือเรื่องของสุขภาพนี้นะคะโดยเฉพาะเรื่องของไขมันเข่าขานะคะเหน็บชาตามปลายประสาทค่ะนิ้วมือฝ่าเท้าพวกนี้ละค่ะหรือแม้แต่ความเครียดเพราะว่าโหมงานหนักมากซะจนเกินไปนะคะจนอาจจะก่อเกิดในเรื่องของโรคความจำเสื่อมหลงหลงลืมลืมได้เช่นกันนะคะให้ดูแลตัวเองดีๆหน่อยนะคะรักตัวเองหน่อยนะคะชาวมีนดูแลตัวเองดีๆนะคะมาสรุปประเด็นกันค่ะชาวมีนคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะการงานดีการเงินดีนะคะโอกาสเข้ามาแล้วล่ะค่ะก็ขอให้สู้ๆเลยนะคะเหนื่อยๆหน่อยนะคะแต่เป็นโอกาสนาทีทองของคุณแล้วค่ะและเป็นโค้งสุดท้ายเดือนสุดท้ายแล้วนะคะต้องกอบโกยนะคะได้เยอะที่สุดและก็อย่าไปแบกโลกนะคะแบกปัญหาของใครคนอื่นมากนักนะคะเพราะแค่ภาระของตัวเองนะคะของคุณเองนั่นแหละค่ะก็ล้นมืออยู่แล้วค่ะส่วนความรักดีอยู่แล้วนะคะแต่ส่วนคนมีคู่ห้ามเลยนะคะหัวใจอย่าเกเรนะคะเพราะจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาค่ะและค่อนข้างที่จะเปิดกว้างขึ้นแล้วนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของงานเข้ามาค่ะก็ขอให้โชคดีร่ำๆรวยๆนะคะ มีลาภใหญ่ๆเข้ามากันทุกคนเลยนะคะใกล้หวยออกแล้วนะคะขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทั่วหน้ากันเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือของชาวราศีมีนค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวนะคะ ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือน ให้ระมัดระวังกันก่อนล่วงหน้าค่ะ วางแผนกันล่วงหน้ากันนะคะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดยังอยู่นะคะ สติสติค่ะ อยู่อยู่นะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ออกไปข้างนอกก็ปิดแมสด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ ทุกๆคนแล้วเจอกันใหม่จ้า